สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม BleachBraveSouls กันนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเปิดกาชาตามล่าปู่พันปีกันนะครับผมเพื่อนๆดู <laughs> ผมมีตัวละครปู่ยามะสองร่างละ สีเขียวสีฟ้าอันนี้ก็เป็นปู่พันปีเหมือนกัน ยังขาดอีกร่างหนึ่งที่มันเท่ๆอยากได้ครับ เราไปดูกันว่าตู้นี้มันมีอะไรกันบ้างนะครับผมเข้าไปดูกันเลย สำหรับตู้ภาคกาชาพันปีนี่เป็นตัวตัวละครใหม่นะ ตัวละครที่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยสดๆร้อนๆของเกมเนี่ย มีตัวเนี่ยปู่ยามะปู่ยามะนี่เป็นตัวละครอ่าขอไปขอไปดู skill กันหน่อย ปู่ยามะเป็นตัวละครแรกของเกมนี้นะครับผมที่มี skill passive เพิ่มเข้ามานะครับเป็นตัวแรกเลยนะ นี่ ดูกัน เป็นสังกัดยมทูตหัวหน้าหน่วยไอ้ผู้สังหารไร้สังกัดนะครับ อ่า skill link ลด cooldown สิบสองเปอร์เซ็นต์ลด cooldown skill สิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่าไปดูเนี่ยฮะมันมี skill passive เข้ามาใหม่นะครับผมเป็นตัวละครแรกครับที่มี skill passive ติดตัวเป็นของตัวเองนะ อ่า skill แรกมีโอกาสทำให้ติดสถานะไฟลวกทุกๆห้าวินาที มีโอกาสทำให้ติดสถานะไฟลวกก็คือ ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นไม่มีมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะติดนะคือมีโอกาสที่จะทำให้ติดทุกๆห้าวิมันก็ถือว่าติดบ่อยไหมก็บ่อยนะผมไปลอง test ดูในนี้นะ แต่ติดไม่ได้หมายความว่าต้องติดหลายๆตัวที่อยู่ใกล้นะมีโอกาสติดแค่ตัวเดียวนะครับผม ทุกๆห้าวิจะมีโอกาสติดนะ อันที่สอง บล็อกการหลบหลีกของตัวละครไร้สังกัดบล็อกการหลบหลีกก็คือโจมตีตัวละครที่มีความสามารถ หลบหลีกครับอย่างในในด่าน ในในด่านต่างๆที่มันมีไอตัวละครพวกเนี้ยตัวละครที่มีความสามารถหลบหลีกอ่ะมันมันจะทำให้เราอ่ะตีไม่โดนนะครับผมแต่ปู่ยามะเนี่ยมีความสามารถในการโจมตีตัวละครที่มีความสามารถหลบหลีกนะครับ ก็คือตีโดนอ่ะแน่นอนอ่ะ อันที่สามลดเวลาสถานะไฟลวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับก็คือปู่จะไม่โดนสถานะไฟลวกเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ skill ability นะครับผมมีเพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีแรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือเพิ่มความเสียหายโจมตี skill นะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเสียหายโจมตีถ้าไม่ตายอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลด cool time โจมตีแรง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเพิ่มขอบเขตโจมตีแรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขอบเขตการใช้ skill อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มฮิตโจมตีแรงก็คือเพิ่ม double skill นะครับ เวลาติดสถานะผิดปกติบวกสองวิก็คือเพิ่มระยะเวลาในการติดสถานะอีกสองวิ เพิ่มความเสียหายทั้งหมดเมื่อศัตรูติดสถานะไฟลวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะตีตัวที่ติดสถานะไฟลวกเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีตีแรงมากจริงๆแต่หลายตัวก็มีนะครับตัวละครหลายตัวก็มี skill นี้นะ จำนวนหลบฉุกเฉินหนึ่งโอเค ตัว ถามว่าโอเคไหมมันก็โอเค แต่แบบมันสังหารมันมีแค่ไร้สังกัดนะครับ ซึ่งเอาไปใช้ประโยชน์ได้ไม่ค่อยเยอะมากอ่ะ มันสังหารฮอลโลหรือสังหารยมทูตเนี่ยจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้เยอะมากกว่านะครับ แต่ว่าปู่ก็ถือว่าเอาไปลงหอคอยก็ได้นะ แต่ที่อยากได้ก็คือหนึ่งเป็นตัวละครที่ใช้คูณโบนัสนะครับ เนี่ยมันจะมีกิจกรรม กิจกรรมดันเนี่ย กิจกรรม ใหม่นี่เข้ามา มันจะเป็นแบบเราเราเราจำเป็นต้องมีอ่ะ เนี่ยตัวละครเพิ่มคูณโบนัส ถ้าเรามีเราก็สามารถดันอันนี้ได้สบายเลย เพิ่มแต้มได้ง่ายๆ คูณเยอะ แล้วก็มีอ่าอีกดันหนึ่งนะครับผม เป็นกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับ เป็นกิจกรรมฟาร์ม โฮเงียวคุเนี่ย เพื่อนดูนะ ตัวละครที่สามารถลงดันนี้ได้ มันมีไม่กี่ตัวครับ ดูข้อมูล quest เนี่ย มีศัตรูเอ้ย มีศัตรู skill หลบหลีก เห็นปะ มีศัตรู มี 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 skill หลบหลีกด้วยนะ เนี่ย เล่นต่อไม่ได้ ความเสียหายจากธาตุทักษะ สอง สองเท่า ผลลัพธ์ผู้สังหาร ดู เนี่ย มันมี <laughs> สังกัดศัตรูเดิน เดิน ไอ้ตามทางเดินน่ะ โอ้ ศัตรูด่านเนี้ย เป็นไร้สังกัดทั้งหมดเลยอะ แล้วก็มี มี skill หลบหลีกด้วยอะครับ ซึ่งปู่อะมี skill เนี่ยครบเลย skill passive ปู่เนี่ย เอาไปลุยได้สบายเลยครับ แล้วเป็นปู่ก็เป็นธาตุสีเขียว เป็นธาตุทักษะด้วยนะครับ ผู้สังหารไร้สังกัดอีก โอ้โห ฟาร์มแบบ สังหารเพิ่มอีกห้าเท่าอ่ะ คิดดู เนี่ย บนด่านมีไฟลวกก็คือมันจะมีบ่อไฟลวกในด่านเนี่ย ซึ่งตัวละครที่มีการสถานะไฟลวกสีเขียวนี่ มันไม่ค่อยมีอะครับ <laughs> จริงๆ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ ว่า ตัวละครสีเขียวธาตุทักษะที่สังหารไร้สังกัดอะ มันมีกี่ตัวเนี่ย มันมีแค่ห้าตัวเองครับเพื่อน เพื่อนๆ เห็นปะ มีแค่ห้าตัวที่สามารถลงด่านนี้ได้ แต่มันจะลงได้ดีโดยที่เราไม่ลำบากก็คือหนึ่งต้องมี skill กันสถานะไฟลวกนะ ดูอย่างนี้นี่ นี่นี่เนี่ยมีสังหารไร้สังกัดใช่ไหม สีเขียวโอเค ได้ลงได้ แต่ไม่มีสถานะกันไฟลวกครับ มัน มันจะลำบาก มันจะติดไฟเผาไปเรื่อยๆเรื่อยๆ <laughs> แล้วมันก็ตาย ด้วยตัวเนี้ย เบียคุยะร่างเด็ก ไร้สังกัดไหมมี แต่ไม่มีสถานการสถานะไฟลวกเห็นปะ เนี่ย ซึ่งปู่เนี่ยเกิดมาเพื่ออีเวนต์นี้โดยโดยเฉพาะเลยครับ อื้อหือ เพราะฉะนั้นแล้วแบบถ้าใครอยากฟาร์มโฮเอคุแบบเยอะๆ เพราะว่า แรกๆอ่ะมันก็ใช้ไม่เยอะหรอกครับ เพราะว่าเอ้ยใช้อัพตัวละครเป็นหกดาวเนี่ยมันใช้แค่สามอันใช่ไหม แต่ทีนี้ เวลาเราเอาไปใช้อัพไอเนี่ย อัพ อัพถ้าไม่ตายเนี่ย ดูนะ เบิกเนตรเนี่ย โอ้โห ดู เพื่อนๆดูดิ ใช้เยอะมากอ่ะ กว่าจะเต็มแต่ละช่องอ่ะ มันต้องใช้โฮยคูแบบเยอะมากจริงๆครับ มีร้อยสองร้อยก็ไม่พอครับจริงๆ ซึ่งมันจำเป็นมากในการแบบทำให้ตัวละครเราเก่งมากขึ้นกว่านี้ โอเค เราไปดูตัวต่อไปกันก่อน อาจจะนานหน่อยนะครับผมก็ <laughs> อย่าว่ากันนะ ดูรีวิวตัวละครไปแล้วนะ ก็มี ซาซากิ ซาซากิเบะ โทชิโร่นะครับ เป็น น่าจะเป็นไอตัวนี้น่าจะเป็นรองหัวหน้าหน่วยที่หนึ่งนะ เป็นรองหัวหน้าหน่วยของปู่นี่แหละ มันไม่ค่อยมีบทบาทมากครับ ในมังงะหรือในอนิเมะ มันไม่ค่อยมีบทบาทจริงๆครับ แถมยังไม่มีบังไคด้วยนะ แต่นี่น่าจะเป็นร่างพันปีบังไคของซาซากิเบะนะ ดู ผู้สังหารหัวหน้าหน่วย โอเค ลด cooldown สติ ดู skill อาบิกันก่อน เพิ่มความเสียหายโจมตีปกติ ยี่สิบ เหมือนปู่เลยนะ คล้ายๆปู่กับหมดเลย แต่เปลี่ยนแค่เป็นแบบ เปลี่ยนสถานะเป็นเหน็บชา แล้วก็ไม่มี passive เฉยๆ คล้ายๆกับปู่อะแต่เป็นสังหารหัวหน้าหน่วยอะซึ่งสังหารมันแต่ละตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูตัวสุดท้ายกันก่อน ไปดูตัวสุดท้ายกันก่อน โอเค เป็นคีระร่างซอมบี้ป่ะเนี่ย เออ น่าจะเป็นร่างซอมบี้นะ ร่างที่มันโดนฆ่า อืม สังหารฮอลโล โอเค โอ้ลดความเสียหายที่ได้รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ดูกันก่อน อ๋อ คีระเป็นตัวตีปกตินะครับผม ดู เอ ที เค มากกว่า เอ พี นะ แล้วก็มีเพิ่มเบิ้ล เบิ้ล เบิ้ลโจมตีปกติด้วยนะ skill อาบิมีความเสียหายโจมตีปกติ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ความเสียหายโจมตีแรง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดความเสียหายที่ที่ได้รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รอดจากความตายถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มมีโจมตี โอ้โห มี super armor อืม ดีดีนะครับ ดี เป็นตัวตีปกติที่ตีไกลนะ ตัวที่ใช้ฟาร์มได้ดีแต่เสียอย่างเดียวไม่มีการ์ดเบรกนะครับ คือยกเลิกการ์ดศัตรูนั่นแหละ มันจะทำให้เราฟาร์มช้านะครับ ตัวที่มียกเลิกการ์ดเบรกนี่ถือว่าดีมาก อย่างพวก อ่า ไออะไรล่ะ อย่างพวกไอโทคินาดะหรืออะไรพวกเนี้ย เนี่ย อ๋อ อุราฮาร่าคิสเกะลืมชื่ออีก อุราฮาร่านี่มีการ์ดเบรกนะครับ มียกเลิกการ์ดศัตรูนะ ถือว่าโอเคนะ แล้วก็โทคินาดะเนี่ยก็ยังเป็น god ของสีนี้อยู่นะครับ มียกเลิกการ์ด มันจะฟาร์มได้ดีและฟาร์มได้ไวนะครับ โอเค ซึ่งแบบตัวละครพวกนี้มันเพื่อนๆถ้าไม่ไม่เดือดร้อนเรื่องสีที่ใช้ฟาร์มครบแล้วอ่ะ ถ้ามีสีใช้ฟาร์มครบแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้ครับ แต่ถ้าอยากเปิดก็เปิด <laughs> แต่ว่ามันไม่ค่อยจำเป็นต้องมีขนาดนั้นครับ ตัวละครพวกนี้นะ แต่ที่ผมอยากได้เพราะว่ามันเท่ครับ ผมสะสมปู่นะ โอเค เราลีลากันมาเยอะแล้ว เปิดกันดีกว่า ไป ขอเถอะ โอ้ย เงียบอ่ะ <laughs> มันก็เป็นอย่างนี้
他人の戦いに手出すの。
ไปเถอะ อ๋อมีแววแล้วว่ะ เหมือนจะไม่ได้นะ ขอแค่ปู่ก็พอ เอาจริง สาม โอเค ลุง โอ้ มา มาเถอะ
そう心配そうな顔しなさんな。
โอ้โห หลอกหลอนทุกทุก
悪い。
ใครวะ โอ้ ข้ามไปเถอะ โอ้โห มันก็ร้อนแล้วแหละ โอ้โห ซ้ำอีกนะ โอ้โห โอ้ เงียบเลยเงี้ย โอ้โห สงสัยต้องการันตีหนึ่งแล้ว ได้แค่การันตีเดียวนะ <laughs> จริงเพชรผมก็หายากแล้ว เพราะมันเป็นไอ้ไอดีตั้งแต่แรกๆแล้วครับผม มันฟาร์มเพชรยากแล้วนะ ปฏิเสธ โอเค มาเหอะสักตัว หน้าตู้อ่ะ ใครก็ได้อ่ะ
菓子を用意するなら
โอ้
構ってやらんでもないぞ。
โยริอิจิ แต่ตัวนี้ใช้ลงหอคอยได้ดีนะครับผม เอาจริง ก็ถือว่าดี โอ้แต่อยากได้ปูอ่ะ ไม่อยากได้พวกนี้ โอ้ ขอเหอะ ท้ายแล้วเนี่ย สักทีเหอะ ปูนะ ตัวเดียวพอ
俺の僧侶の理がただ返すだけの斬魄刀だと思ったら大間違い。
ใครวะ โอ้โห <laughs> เจ็บจี๊ดเลย นี่แหละครับผม โอ้ย เปิดไปเลย ว่าแล้วมันต้องไปได้ มันเสีย <sighs> โอเคครับผมก็เพื่อนๆก็เห็นกันแล้วนะครับว่า ควรจะเปิดดีไหมว่ามันเกลือขนาดไหนอ่ะ เอาละครับผมก็วันนี้ก็ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับผมว่า คลิปต่อไปอาจจะทำเกี่ยวกับการรีวิวตัวละครของเกม Bleach Brave Souls ไปเรื่อยๆทุกตัวนะครับผมก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมก็เพื่อเป็นกำลังใจผมนะ อย่าลืมติดตามนะครับ ขอบคุณครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ